กุ้งกลังอยู่กับพี่พ่อเทพด้วยพ่พี่พ่อเทพสพุาคณเจ้าของอสวนปาล์ม100ไร่นะคะฟังไม่ผิดนะคะ100ไร่แต่พื้นที่ที่พี่สุาคณ์พี่พ่อเทพเนี่ยได้ใช้ในช่วงแรกของโคทีก็คือ21ไร่ทดลองก่อน21ไร่กับ28่สิบแปไร่สองแปลงสองแปลงพร้อมกันแล้วการเปลี่ยนแปลงเป็ยนปยังไงบ้างคะท่านก็การเปลี่ยนแปลงก็ครั้งแรกมันจะไม่เห็นเลยนะเราเมื่อฉีดน้ำธรรมดาเนี่ยนะพอครั้งที่สอง ทางทุกทางทุกต้นเลยมันจะเริ่มเขียวนะเริ่มเขียวแล้วก็สลับขาวสลับทางเขียวสลับขาวให้ถึงความสมบูรณ์แต่แล้วหลังจากเดือนที่สามผ่านไปทางจะแพ่หมดเลยทุกต้นเลยแพหมดพร้อมที่จะพร้อมที่จะออกลูกแล้วนะคะทีนี้พอทางแผลออกลูกลูกที่ออกมามันจะออกมารอบโคเลยเหมือนปาล์มเปดปีเก้าปีอ่ะคือตอนนี้แปลงที่พี่ไปฉีดคืออายุ 17ปีทั้งสองแปลงเลยไหมคะไม่ไอแปลงหนึ่งสามปีกับสองปีแต่ปีสองปีแต่แปลงที่เราเราต้องเรียกว่าให้ผลลัพธ์ที่เกินคาดก็คือแปลงในยีสิบเจ็ดปีแล้วการฉีดเนี่ยปกติถ้าต้นที่เราฉีดใบถีดว่าเข้าพอปางสึงเราฉีดอย่างนั้นถึงไหมคะไอไอต้นเล็กต้นเล็กนะปามเล็กสามสามปีกับสองปีนี่มันจะเห็นผลเร็วกว่าปามใหญ่เพราะเพราะมันดูดซึมเร็วซึมเร็วมันไดท้งใบเลยเดี๋ยวถ้าราะว่าสองครั้งนี่จะเห็นทางแผลและปามเล็ก แต่ต้น17เปลี่ยเราอาศัยการผสม2ช้อนป่ากับน้ำ20ลิตรฉีดลงไปที่โคนนะคะซึ่ง่เอ21ไร่นี่ประมาณกี่ต้นคะที่ที่ไปได้ประมาณ450ต้น450ต้นแต่ผลลัพธ์จากการฉีด3ครั้งนี่รู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแล้วแก็นปัจจุบันเนี่ยที่ใช้ฉีดมาต่อเนื่องเดือนละครั้ง9เดือนถึงต้องให้ เก้าเดือนแล้วผลลัพธ์ที่ได้ในปัจจุบันคือสามพันสี่จากเดิมที่ได้แค่ประมาณสามสี่ร้อยกิโลเท่านั้นเองนะทั้งยี่สิบเอ็ดที่นี่้วยนี้ต้องยอมรับประสิทธิภาพของฟูลทีงก็เป็นเป็นเป็นอะไรก็เรียกโอกาสในชั้นหนึ่งของอิสราเอลไม่ใช่ของบ้านเราเลยไม่เชื่อจืดได้ก็เพี่นะได้ประสบการณ์ตรงก็บอกว่าราบเซียนเลยนะคะยอมรับแบบซีโรล่ายอมรับเลยยอมรับเลยว่าผมจะต้องใช้ต่อเนื่องตลอด นี่คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินเลยนะคะยังเลยตอนนี้ยังเก้าเดือนที่ผ่านมาฟูที่จจจะเปิดใริงใช้วาานนที่กอนทีีี่่่่่จจจะะะเเเเเปปปิดดใใชู้้้พพออออออรรราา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 ามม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 คคควววววูู้ยยยไกกกก็็หแแนนนนนํสสััธ์ผืงงลลล ก็พอรู้ว่าใส่ผู้อะไรรู้ว่าอาจารย์อะไรด็อกเตอร,ร์อะไรมาในน้ำหลายอย่างเนี่ยก<ช>็ไม่ได้เลือกในวันนี้พอเจอโปี๋เป็นไงคะยอมอรับหมดหัวใจก็ยอมรับในว่าต้องใช้เรื่อยๆเดือนละครั้งอย่างนี้ก็ถูกมากนะไม่แพงเฉลีย่ยต้นละบาทสี่สิบสี่โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณประสบการณ์ตรงนะคะจากที่เพราะว่าวันนี้อยู่กับเกษตรกรจริงๆเสียงจริงนะคะแล้วก็จะได้แบ่งปันวิดีโอนี้ไปยังเพื่อนเกษ ครับถ้าใครสนใจอยากไปดูของจริงก็เชิญครับที่สวนผมได้ทุกวันเวลาชื่อสวนชื่อสวนลุงจิ๊ดชค่ะสวนลุงจิ๊ดนะคะอยู่ที่อำเภออำเภอพระแสงพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำหรับวันนี้น้องอุ้มสามิคุณเกษตรและนี่ลาไปก่อนนะคะ